ผู้ประกาศสาวนิปปอนนวนันท์บำรุงพฤกษ์เล่าข่าวปริศนาดังระดับโลกเรือดำน้ำสูญหาย เชื่อเป็นอาถรรพ์ไททานิกจากกรณีข่าวโด่งดังทั่วโลกกับเรือดำน้ำที่มีชื่อว่าไททันของบริษัทโอเชียนเกต ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเรือนำเที่ยวพาชมซากเรือสำราญแห่งตำนานอย่างไททานิกที่ต้องใช้เงินมหาศาลถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 8.7 ล้านบาท อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ 21 มิถุนายน 23 เพื่อแลกกับหนึ่งที่นั่งที่แสนจะคับแคบและอึดอัด เรือดำน้ำไททันมีความยาวประมาณ 6.4 เมตร ได้ขาดการติดต่อกับเรือพี่เลี้ยงที่อยู่บนผิวน้ำ ซึ่งลอยลำอยู่ห่างจากอ่าวเคปคอดรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาไปทางตะวันออกประมาณ 900 ไมล์ 1,448 กิโลเมตร หลังพาคณะทัวร์รวม 5 คนดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำได้ประมาณ 1 ชั่วโมง 45 นาที ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 18 มิถุนายน 23 ล่าสุดทางด้านนิปปอนนวนันท์บำรุงพฤกษ์ผู้ประกาศคนดังได้มาออกรายการแฉ พร้อมเล่าเรื่องราวอาถรรพ์ของไททานิก โดยนิปปอนเล่าว่าในสมัยนั้นเรือไททานิก ถือว่าเป็นเรือที่ใหญ่มากคนมีเงินเท่านั้นถึงจะได้ขึ้น โดยเรือไททานิกล่มวันที่ 15 เมษายน ปี 1912 ออกจากอังกฤษเพื่อไปนิวยอร์กออกไปได้แค่ 3 วัน เรือล่มชนภูเขาน้ำแข็งหายไปกว่า 70 ปีกว่าคนจะหาเจอซากใต้มหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งก็ยังไม่มีใครเคยเห็นภาพเรือไททานิกที่จมอยู่ข้างใต้ด้วย จนสุดท้ายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีบริษัทที่ทำแผนที่ใต้ทะเลลงทุนไปถ่ายสแกนเพาะ3มิติ สรุปแล้วเรือไททานิกนั้นจมในสภาพหักครึ่งอยู่ห่างกัน 800 เมตร โดยคนสมัยนั้นเชื่อว่าอาจเป็นอัฐไทเล่าลือกันว่าในเรือไททานิกมีโลงศพมัมมี่ของเจ้าหญิงอียิปต์อยู่บนนั้น ในสมัยหนึ่งมีคนเชื่อว่าใครที่ได้ครอบครองมัมมี่อียิปต์จะหายสาบสูญไปทันที ก่อนหน้านั้นมีเศษอียิปต์ได้ไปครอบครองก็หายตัวไปในทะเลทรายเฉยๆจนกระทั่งมีเศษซื้อไป ก็แย่บ้านไฟไหม้เจอแต่เคราะห์ร้ายเศษจึงให้มัมมี่กับพิพิธภัณฑ์อังกฤษ จนกระทั่งปี 1912 มีนักโบราณคดีสหรัฐอเมริกาคนหนึ่งเขาไม่เชื่ออาถรรพ์ต้องการจะให้โลงมัมมี่กลับมาอยู่ที่นิวยอร์กก็เลยใส่อาบนเรือไททานิก มดดำเสริมอีกหนึ่งอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นปี 2533 เป็นเรือประมงของประเทศนอร์เวย์ บังเอิญไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งว่ายน้ำมาขอให้ช่วยหน่อย พอช่วยขึ้นมาหญิงคนนั้นบอกว่าตนอายุ 29 มาจากเรือไททานิกซึ่งปีที่เรือไททานิกล่มอยู่ในปี 2455 ห่างกัน 100 กว่าปี ซึ่งสิ่งที่แปลกประหลาดหลังจากพาหญิงสาวรายนี้ไปรักษาโรงพยาบาลได้ประมาณ 6 เดือน เธอก็แก่ลงอย่างรวดเร็วและเสียชีวิตไปอย่างปริศนา